ใช่พี่ต้าจะไปเสาดำเฮ้ยไปเสาดำไม่ได้ ไปเสาดำเฮ้ยโอ้เฮ้ย มันไม่เกาะเสาดำไป เกาะเสาดำ เฮ้ยทุกคนเราไปได้แล้ว แต่เราจะไปยังไงอะ เกาะอยู่ตรงนี้เราไม่รู้จะไปยังไงกับน้องไม้ไม้สองคนนะทุกคนเราจะไปต่อยังไงอะน้องไม้ไม้ไปก่อนเสียสละให้ยังไงน้องเขาจะยังไงเอื้อล่วงแต่ละคน ล่วงน้องเขาไปได้ว้ายล่วง ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Rita Kitcat แล้ววันนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วกับเกม Roblox นั่นเองแบบที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ นี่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 ให้ดูให้ดูโอ้โหเห็นเห็นแต่เป้าพี่ริต้าเนี่ยชื่อแบบว่า Oreo Tower ค่ะทุกคนก็คือหอคอยโอริโอนั่นเองนะทุกคนพี่ริต้าเชื่อว่าทุกคนรู้จักและทุกคนเคยกินนะคะ เป็นขนมที่พี่ริต้าชอบมากๆเลยนะ ก็คือแบบนี้พี่คนขอมานะคะพี่ริต้าก็เลยมาทำให้นะ และตอนนี้พี่ริต้าอยู่กับ เอฟ ซี แตกรังทั้ง ห้าสิบ คนค่ะค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ ก็แบบนี้จุคนได้เยอะนะคะโอเคเราไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมาก เพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลา เราไปเล่นกันเลยดีกว่านะไปแต่ว่าแบบนี้พี่ต้าขอใช้สปริงนะ เพราะว่ามันแบบว่ามัน มันไม่ไหวอะทุกคนคือมันต้องใช้สปริงอะแอะเพราะว่าแบบนี้มันยาวมากค่ะทุกคน แบบนี้นะคะพี่ลิต้าเอ่อเข้ามาเล่นแล้วนะ ซึ่งมันมีแบบประมาณหนึ่งร้อยค่ะทุกคน <laughs> คือเยอะมากๆนั่นเอง ประมาณหนึ่งร้อย stage นะทุกคน เยอะมากๆเลยจริงๆนะ เราจะพยายามไม่ตกนะคะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ stage ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะคะ แต่ถ้าเกิดพี่ริต้าไม่ใช้สปริงเนี่ยคิดว่าน่าจะถึงวันพรุ่งนี้ วันถึงวันพรุ่งนี้เลยนะคะ เนี่ยทุกคนเห็นโอริโอไหม หอคอยโอริโอ จริงๆแบบเนี้ยเหมือนชื่อ map มันเป็นภาษาเกาหลีด้วยนะทุกคน เหมือนแบบคนเกาหลีเป็นคนสร้างนะคะ ต้องใช้สปริงจริงๆทุกคนไม่งั้น ไม่งั้นใช้เวลาสิบปีจริงๆแน่ อุ้ย มีแก๊ง เอฟ ซี แตกรังตรงนี้ด้วย วันโอ้โหทุกคนเห็นเงาของ เอฟ ซี แตกรังไหมคะว่าแบบแตกรังจริงๆนะริต้าจะพยายามขึ้นไปให้ได้เร็วที่สุด เออ เท่าที่พี่ริต้าจะทำได้ เออเออเออโอเค อันนี้คืออะไรหนอนยึกยือยึกยือ เมื่อกี้เราตกได้ไงไม่รู้นะคะทุกคน <laughs> ฮ่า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 ขำเลย นี่มีน้องไอด้ากับ โอ้โห แก๊ง เอฟ ซี แตกรังเป็นเบือเลยทุกคน อยู่กันเยอะมาก แตกรังจริงๆทุกคน ตอนนี้พี่ต้ามองอะไรไม่เห็นแล้วนะคะ นอกจาก เอฟ ซี นะ คือไอ้ตรงนี้ไม่เท่าไหร่อ่ะทุกคน ถ้าเกิดขึ้นไปสูงๆเนี่ย มีนรกแน่ๆเลยค่ะทุกคน เพราะว่าแบบเอ่อแมปมันแบบไปยากมากๆเลย อุ้ย อุ้ย เอฟ ซี ตกกันเพียบเลยค่ะทุกคน แต่ไม่เป็นไรนะคะ พี่ลิต้าจะไม่ตก ตอนนี้มันอ้ายอุ้ยโอ้ยทุกคนอย่าเบียดอ้ายอย่าเบียดกัน โอเคค่ะทุกคน มีน้องมารับแล้วนะคะ ทุกคนอย่าเบียดกันแซ่ ริต้าจะไปได้ไหมเนี่ยเย้รีบขึ้นค่ะรีบขึ้นรีบไปรีบไปรีบขึ้นโอ้ตรงนี้เราคงต้องใช้ shift lock ไปสินะโอเคเราต้องใช้ความสามารถที่สะสมมาทั้งแปดล้านปีค่ะทุกคน ตรงนี้เราใช้สปริงไปไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเราไปกันดีกว่า โอ้โหทุกคน เอฟ ซี ได้อุ้ยลืมใช้ shift lock อยู่ฮ่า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 ตลกเลยไป โอเค ทุกคนพี่ต้าคงไม่ตกไปข้างล่างอีกนะคะ แต่ว่าดีที่มันมี checkpoint แบบทุกไอ้นี่เลยนะทุก stage เลย เยี่ยมยอดมะพร้าวดองมากเลยทุกคนจริงๆพี่ริต้าสบายค่ะเพราะพี่ริต้าเข้ามาเล่นไปแล้วนะคะแล้วมันก็แบบ save checkpoint อะไรอย่างงี้ให้แล้วนะ แต่ก็เนี่ยนั่นแหละทุกคนก็ยังยากอยู่อ่ะ โหเนี่ยพี่ริต้าขึ้นมาได้สูงแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าอีกไกลไหมนะคะแต่ว่าไกลแค่ไหนก็คือใกล้ค่ะ เราต้องพยายามคิดอย่างนี้นะคะไกลแค่ไหนคือใกล้นะคะและใกล้แค่ไหนก็คือไกลนั่นแหละค่ะเออจะพูดเพื่ออะไร ไอโอเคไปได้แล้ว ริต้านะคะจะพยายามขึ้นไปถึงเป็นคนแรกให้ได้เลยนะคะอุ๊ยอะไรเนี่ยอุ๊ยเดี๋ยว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 มาทับหัว โอเคโอเคเราต้องไปให้ดีๆเหมือนเป็น เหมือนคนอื่นเขาไปกันนะคะทุกคนดูดิว่า เอฟ ซี เยอะมากตอนนี้คือไปแบบช้าๆเชื่องช้าเลยเนาะไม่เป็นไรนะคะ เพื่อ เอฟ ซี พี่ต้าทำได้แต่ช้ามากเลยทุกคนเหมือนแบบจุคนไว้พันคนแล้วน้ำหนักเป็นตันๆนะ ตอนนี้ยังไม่ถึงจุดที่มันแบบยากนะคะ จริงๆยังไม่ถึงยากอันนี้ยังง่ายอยู่นะคะพี่ต้าบอกเลย โอ้โหเริ่มมีน้องๆตกแล้วนะตกเนี่ยไม่ใช่ว่ามันยากหรืออะไรคือมองไม่เห็นนะคะ เอฟ ซี บังกันเองค่ะเออพี่ต้าจะรอดไหมคะทุกคนบางคนนะคะความที่แบบว่าเคยเข้ามาเล่นแล้วและ checkpoint มันก็ save ไว้ให้แล้วทุกคนก็คือแบบว่ารักไก่เลยนะ แบบใช้ <laughs> ก็คือไม่กระโดดเล่นแล้วนะใช้กด warp เอาเนี่ยเนี่ยอย่างน้องน้องลาล่าเนี่ยนะเฮ้ยไม่ใช่เออใช่น้องลาดาน้องลาดาใช้เทคนิคการลักไก่นะคะที่จริงๆพี่ต้าก็ทำได้อะพี่ต้าไม่ทำนะคะทุกคนเพราะว่าเพราะว่าถ้าทำพี่ต้าจะไม่มีคลิปอัดไงอ่าฮ่าฮ่าตอนนี้พี่ต้ามองอะไรไม่เห็นแล้วจริงๆจริงๆเลยไม่ได้โกหกเลยเนี่ยเมื่อกี้เขาทำเป็นแบบบล็อกขาวดำเป็นแบบนาฬิกาด้วยนะคะทุกคนคิดว่าพี่ต้าจะตกไหม น้องๆต่าง warp เอาแล้วนะแต่ละคนนี่ไอด้ากับชานี้เนี่ย warp เอาแล้วนะ map สวยนะคะทุกคนเข้ามาเล่นกันได้นะถึงแม้ว่าตอนนี้จะมองไม่ค่อยเห็นความสวยงามเพราะ เอฟ ซี บังก็ตามนะคะ เอออุ้ยโทมัสนี่ถ้าเกิดพี่ต้าไม่ใช้สปริงนะโหคงแบบกว่าจะถึงข้างบนก็พรุ่งนี้เช้าอะค่ะทุกคนว่าไปนะว่าไปอุ๊ยต้องมีน้องร่วงแล้วแน่ๆเลยพี่ต้ามองไม่เห็นอะไรเลยอันนี้ถือว่ายังไม่เล็กนะคะทุกคนมีเล็กกว่านี้อีกนะน้องๆเริ่มร่วงกันไปแล้วพี่ต้าว่าพี่ต้าก็ใกล้ร่วงแล้วแหละ จริงๆนะ เย่แต่พี่ต้ามาได้แล้วค่ะทุกคนอุ้ยตรงนั้นคืออะไรอุ้ยเลือด <laughs> พี่ต้าลืมดูเลือดเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่ต้าจะตายแล้วถ้าพี่ต้าไปพี่ต้าจะตายไหมพี่ต้ามองอะไรไม่เห็นเลยตึกตึกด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 ึกโอเคไปได้แล้วโอ้กลับมาใช้สปริงเหมือนเดิมไปโอ้ยทุกคนพี่ต้าจะตายแล้วนะคนดูเลือดพี่ต้าสิโอริโอค่ะ ทำไมทุกคน warp อ่ะทุกคนไม่กระโดดทุกคนไม่เล่นเหรอทุกคนน้องระดา ระดาอ้าเลยอะก็โอเคค่ะทุกคนจากที่เมื่อกี้เราล่วงไปนะคะเรามาใหม่นะเราน่าจะล่วงกันตรงนี้นะคะถ้าจำไม่ผิด <laughs> เมื่อกี้ล่วงได้ไงก็ไม่รู้นะคะเราออกจาก professional นะไป ไปกันต่อ เราจะไม่ล่วงอีกแล้วใช่ไหมไม่ใช่แล้วแหละตรงนี้เขาบอกว่า ice ice อะไรอะอุ้ยทำไมมีน้องตกมันยากเหรอคะทุกคนตรงนี้อุ้ย โอ้ยมันลื่นค่ะทุกคนที่เขาเขียนว่าไอซ์เนี่ยเพราะว่ามันลื่นนะคะ นี่ไงมันลื่นมันลื่นจริงๆด้วยแต่เราก็ผ่านมาได้แล้วเย่ ตอนนี้เราน่าจะมาถึงครึ่งทางแล้วนะไม่ยากนะคะทุกคนแค่แบบมันเยอะเฉยๆนะ คนก็เข้ามาเล่นได้นะคะพี่ต้าสนับสนุนแบบดีๆนะคะ โอริโอ บอกแล้วว่าอย่าพูดมาก <laughs> ตายเลยตกลงไปโหทุกคนข้างล่างสูงมากเลยนะพี่ต้ากลัวความสูงด้วยนะเนี่ยต้าตกใจเลยเนี่ยสูงมากแล้วน้องๆจะ warp กันอย่างนี้ไม่ได้นะน้อง warp กันเป็น Enderman ใน Minecraft เลย <laughs> นี่เราก็รักไก่เลยสิครับตรงนี้ไปยังไงอะเนี่ย เออ โอ้โหทุกคนทุกคนดูความวุ่นวายนี้สิจะไปไงอะ ตรงนี้มันขึ้นยากนะเนี่ย เออ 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 โอ้ยเอ้ยลุ้นโอ้ยเมื่อไรจะถึงเนาะโอเคเอาอย่างนี้เลยแล้วกันโอเค เรียบร้อยใช้ชิปล็อกง่ายกว่าค่ะเย่ไปกันอึ๊บอุ้ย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 เลือดอุ้ยอุ้ยเลือดอุ้ยเลือดอุ้ยเกือบตายอุ้ยเลยอ่ะ <laughs> อุ้ยเป็นหนุ่มกันชัยเลยอ่ะ โอ้ยมองอะไรไม่เห็นน่ะเนี่ยอันนี้มันเล็กมากเลยทุกคนแล้วแบบพอมี เอฟ ซี อ่ะมันยากขึ้นมากๆเลยขนาดน้องๆยังร่วงแล้วพี่ต้าจะรอดไหมค่อยๆไปทีละอันแล้วกันค่ะ ค่อยๆไปค่ะ นี่ เฮ้ยขึ้นไปได้แล้วมาขึ้นไปได้แล้วโอเค ไป อ้าวในนี้มีอะไรอ่ะอ๋อมีบันไดค่ะมีบันได <laughs> ไม่ต้องสิงขนาดนี้ก็ได้โอเคเกือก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 น้องพลอยอภิญญานะคะไปขึ้นโอ้โห เอฟ ซี โอ้โห ทุกคนตรงนี้คือหลอดหรือคือคือหรือคืออะไรแต่คือมันเล็กมากอะน้องล่วงกันไปเป็นแถบๆแล้วพี่ต้าจะรอดไหมไม่รอด เฮ้ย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 ได้อยู่ได้นี่เป็นไง เป็นไงเลย โอ้โหทุกคนมันเล็กมากเลยอะเคเคเคเฮ้ยได้แล้วแต่ว่า เอฟ ซี ไปก่อนเลยขอสมาธิแป๊บนึงนะทุกคน เอ้ยลุ้น เย้ไป ไปกันได้ค่ะ เอ่อแมปนี้นะคะเขาจะเน้นธีมขาวดำนะคะเป็นธีมประจำแมปเลยนะคะเพราะว่าโอริโอก็แบบว่าสี ดำนะคะแล้วก็ครีมสีขาวอะไรอย่างงี้เนาะพี่ต้าชอบกินแบบรส original ที่สุดเลยทุกคนเขาบอกว่า transparent box นะคะเป็น โอ้โหเป็นแบบบล็อกโปร่งแสงนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่ง เอออันนี้คือบล็อกล่องหนเลยแหละ อ้าอันนี้แหละทุกคนบล็อกล่องหน เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค นี่เขาบอกว่า don't trust everything นะคะ ก็คือ อย่าเชื่อทุกๆสิ่งนะคะ แล้วไม่ให้เชื่อทุกสิ่งแล้วเราจะเชื่ออะไร ไอ้ทุกคนเห็นน้องตกไหมเฮ้ยเขาตกกันไปได้ไงอะคือบล็อกพวกนั้นมันเหยียบไม่ได้เลยอะเนี่ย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 แต่บางคนเหยียบได้นะน้องเอเชียเหยียบได้ ลองไปไหมลองตามน้องไปอะ อ๋อ แปลว่าตรงรูๆมันเหยียบได้ไง ใช่ นี่ไง ไปเลยน้องมิลลี่อ่าฮ่าฮ่าฮ่าโอเค นี่เราน่าจะใกล้ถึงข้างบนแล้วหรือเปล่า หลังจากที่แบบว่า โอ้โห เหนื่อยกันมา หนักหนาสาหัสนะคะทุกคน โอ้โห ล่องหนเลยเหรอ โอ้ทุกคนแล้วตรงนี้มันเล็กมาก แต่เราก็ขึ้นไปได้ เอ๊ะไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ แต่ไอ้ตรงนี้มันก็เล็กนะ โอเคโอเค ขึ้นมาได้แล้วค่ะ ไปอย่างงี้ เย่ ไปเลย ไปเลยหุยล่วงกันเป็นแถบเลย โอ้โห ล่วงกันเป็นแถบเลยทุกคน ทำไมหนูล่วงอะ นี่ เรา professional เออพี่ต้าชอบแบบไหน เอฟ ซี หัวร้อนกันแน่ๆเลย ใครเล่นกับพี่ต้าแบบนี้คอมเมนต์บอกได้นะคะทุกคนว่าหัวร้อนอะไรเงี้ย เผื่อบางคนหัวเย็นนะคะ นี่ ไปได้แล้ว ไป โอ้ยไอตรงนี้อีกแล้วอะทุกคน น้องๆคงหัวร้อนกันน่าดูค่ะทุกคน เฮ้ย ไปได้แล้ว เออ แต่ว่าใกล้ถึงร้อยแล้วนะทุกคน โอ้ยตรงนี้เล็กๆอีกแล้วอ่ะ เออ พี่ต้าสู้ชีวิต พี่ต้าสู้ชีวิต พี่ต้าสู้ชีวิตค่ะทุกคน เมื่อไหร่จะถึงทุกคน พี่ต้าเหนื่อยมากเลยแบบเหงื่อเริ่มแตกแล้วนะคะ ตัดกำลังมากๆ โอ้โห ทุกคน โอริโอถ้าจะเล็กจิ๋วขนาดนี้นะคะ อันละห้าสิบสตางค์หรือไงเนี่ยฮะโหนี่ถ้าเกิดไม่มี checkpoint ก็คงร้องไห้ค่ะ พี่ต้าว่าไม่มีใครขึ้นมาได้หรอก เย้ นี่เราตามน้องไอด้าไป ไปเลยไอด้านำ อ้าวนำไปตายเลย โอเค ไป ไปต่อค่ะ ไป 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 อ้าว ตกซะแล้วพี่ต้าพี่ต้าจะพึ่งใคร โอเค พึ่งตัวเอง เย้ ขึ้นไปได้แล้วค่ะ เย้ ทุกคน ใกล้เสร็จแล้ว ไม่ใช่ใกล้เสร็จสิ ใกล้ถึงแล้วค่ะทุกคน คือท้าทายมากๆเลยนะคะ แบบเนี้ย แนะนำนะคะ มาเล่นได้ เออ ถ้า ถ้าใครอยากหัวร้อนก็มาเล่นได้นะคะ แนะนำเลย เป็นแบบหัวร้อนชั้นดีค่ะ เออ โอเค ขึ้นมาได้ คือมองอะไรไม่เห็นเลยค่ะทุกคน บอกตรง อะไรแบบนี้อีกแล้วเหรออ๋อแต่ตรงนี้มันคานได้เนาะ นี่แล้วเราก็คานขึ้นไป ไม่ต้องกระโดดขึ้นไปค่ะทุกคน บอกตรง เดี๋ยวน้องตรงนี้ตกกันหมดเลยอะ ใครก็ได้ไปก่อน อ่าฮ่าฮ่าเนื้อ มีใครรอดบ้าง พี่ต้าอยากรู้ว่าถ้าไปเสาเนี้ยจะไปต่อเสานี้ได้ยังไงอะ อ่ะ เชิญ โอ้โห แต่ละคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่เราต้องมาเสาดำ แล้วเราถึงจะไปเสานี้ได้ แบบน้องโทมัสนะคะ โอเคใช่พี่ต้าจะไปเสาดำ เฮ้ย ไปเสาดำไม่ได้ ไปเสาดำ เฮ้ย เฮ้ย มันไม่เกาะเสาดำไป เกาะเสาดำ เฮ้ย ทุกคนเราไปได้แล้ว แต่เราจะไปยังไงอะ เกาะอยู่ตรงนี้เราไม่รู้จะไปยังไงกับน้องไม้ไม้สองคนนะทุกคนเราจะไปต่อยังไงอะน้องไม้ไม้ไปก่อนเสียสละให้ยังไงน้องเขาจะยังไง เอื้อล่วงแต่ละคน ล่วงแล้วเขาไปได้ว้ายล่วง อย่าให้ดูวินาทีประวัติศาสตร์นะทุกคนก่อนพี่ริต้าจะมาได้นะคะ ฮึบ ไปได้แล้วโอเคโอ้ใช้เวลาประมาณแปดล้านปีนะคะ ในการไปตรงเมื่อกี้นะ ก็ไม่ค่อยเหนื่อยนี่ เออ คนพี่ริต้าแบบสู้ชีวิตมากๆ บอกเลย จะถึงแล้วใช่ไหม ใช่ น่าจะใกล้ถึงแล้วนะคะ เออริต้านี่ยังเหนื่อยทุกคน บอกเลยว่าหอบ อ้าว ตาย ไปไงอะอ๋อ คือห้ามโดนไอ้สีขาวๆนั่นใช่ไหม ใช่ โอเค ไม่โดนก็ได้ค่ะ เย่แต่ในที่สุดนะคะ ก็ไปได้นะ น่าจะใกล้ถึงแล้ว เย่ถึงแล้วค่ะ Thank you for coming to stage one hundred thank you for your hard work นะคะ เขาบอกขอบคุณที่ตั้งใจ โอ้โห ทุกคนคือตั้งใจจริงๆ คือมือนิ่งคือหงิกคืองอนะคะ แล้วก็มี เอฟ ซี นะคะ ที่สามารถขึ้นมาได้ด้วยนะ ก็เก่งมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเพจ Facebook พี่ลิต้าด้วยนะคะ Rita Kitcat ไอ จี Rita underscore Kitcat แล้วก็ TikTok Rita underscore Kitcat นะคะ เพื่อได้ติดตามข่าวสารว่าพี่ลิต้าเล่นกี่โมงนะคะ พี่ลิต้าจะลงไว้ใน story ไอ จี นั่นเอง โอเคค่ะ งั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เหนื่อยมาก